ตอนหนูไลฟ์ขายของอ่ะ
จริงเหรอคะ
โอ้อยากไป F มากแต่ F ไม่เคยทัน
CF ไหมคะ
F ไม่ทัน ไม่ขายเก่งทุกคืนเลยนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้จะเห็นว่ายูไลฟ์สดวันละ 5 ชั่วโมง
ใช
โอ้เก่ง่มาก
วันละ 4-5 ชั่วโมงแล้วไฟแบบนี้ค่ะ
อืม
รวมถึงแสงสีฟ้าจากจอมือถืออะไรต่างๆเมื่อก่อนยูต้องหยอดน้ำตาเทียมวันละไม่ต่ำกว่า
อ่าฮะ
5-6 ครั้ง
อืม
อืม
ทุกวันนี้ไลฟ์สด 5 ชั่วโมงไม่หยอดน้ำตาเลย แต่ตัวนี้จะช่วยให้ตาของเราชุ่มชื่นขึ้น
ตาไม่แห้ง
อืม
ตาของเราแข็งแรงขึ้น แล้วเขาเรียกว่าเส้นเลือดฝอยต่างๆ
อืม
ที่อยู่รอบดวงตาที่มันจะเป็นเส้นเลือดแดงๆอะค่ะมันจะแข็งแรงขึ้น
อืม
เออ
เรา Yes Care เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมอาหาร
อืม
ทานแค่วันละ1เม็ดแต่ว่าเราก็ต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย จากปกติเนี่ยเราจะขายกันอยู่ที่ 1 กระปุกเนี่ย1,200อยู่แล้ว และเราจัดโปรก่อนหน้านี้คือกระปุกละ 499 บาท
อืม
แต่สำหรับรายการนี้ค่ะพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ ซื้อ 2 ขวดแถมฟรีเบรก1 ขวด ในราคาเพียง 1,000 กับ 90 บาท
ว้าว
ราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ
Real Elixir เพราะความสุขคือยาอายุวัฒนะ